ไปที่ remove tsunami ตรงนี้ได้เลยนะครับผมปุ๊บพอลบไปเนี่ยนะครับผมสึนามิก็จะหายไปแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถปรับ walk speed นะครับความไวในการวิ่งของเราได้นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะวิ่งไวแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมกด E ไปนะครับแล้วก็กด go to base นะครับผมโอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในวันนี้ก็มาอยู่แปลกหน้าแปลกตานิดนึงนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ใน map Escape Tsunami for Brainrot นั่นเองนะครับผมเป็น map ที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ในตอนนี้นะครับผมมีผู้เล่น map นี้นะผมประมาณ 2-3 แสนคนเลยนั่นเองนะครับผมเห็นว่า map นี้เนี่ยนะครับผมมันกำลังมีผู้เล่นเยอะนะเลยจะมาแจกสคริปต์ใน map นี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้องหา key นั่นเองนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นแบบนี้นะผมจะอธิบายสั้นๆละกันนะทุกคนก็คือแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะให้เรานะครับผมผ่านสึนามินะครับผมไปเก็บ brainrot นั่นเองนะทุกคนซึ่งสึนามิเนี่ยนะครับหากเราไปโดนสึนามินะครับตัวของเรานะจะตายแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งระดับความยากของ brainrot เนี่ยนะครับผมมันก็จะมีอยู่หลายขั้นเลยนั่นเองนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ระดับ common นะครับผมไปจนถึงระดับ secret เลยนั่นเองนะทุกคนซึ่งสคริปต์ในวันนี้เนี่ยผมตอบโจทย์มากๆนะเพราะว่ามันสามารถลบสึนามิได้นะวิธีการลบสึนามิก็คือกดไปที่ remove tsunami ตรงนี้ได้เลยนะครับผมปุ๊บพอลบไปเนี่ยนะครับผมสึนามิก็จะหายไปแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถปรับ walk speed นะครับความไวในการวิ่งของเราได้นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะวิ่งไวแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมไม่มีสึนามิมากวนใจเราแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเป็นทางด้านของ teleport zone นะ teleport zone เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการ teleport ไปหา brainrot ในโซนต่างๆนั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปมีตั้งแต่ common จนถึง secret เลยนั่นเองนะทุกคนเนี่ยนะครับอยากจะไประดับ common ก็ teleport ไปนะครับผม uncommon นะครับผมระดับ cosmic นะครับระดับ secret อะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถกด teleport มาได้แบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมเมื่อเรา teleport มาแล้วนะเราก็สามารถมากด E ที่ brainrot นั่นเองนะทุกคนพอเราได้ brainrot มาแบบนี้นะฮะกดไปที่ go to base ได้เลยนั่นเองนะครับผมมันก็จะวาร์ปมาที่ฐานของเราแบบนี้นั่นเองนะเพียงแค่นี้เนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมก็ได้ในส่วนของ brainrot นะผมที่ตัว rare แล้วก็ได้เงินเยอะแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถนำ brainrot ของเราเนี่ยนะมาวางในฐานนะครับผมแล้วก็รับเงินได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีเป็น collect cash นะหรือการรับเงินอัตโนมัตินะครับผมก็สามารถกดติ๊กไปนะครับผมเงินของผมนะฮะก็จะเพิ่มขึ้นรัวๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น upgrade all นะ upgrade all คืออะไรนะครับผมก็คือทาง brainrot เนี่ยนะครับมันจะมีให้เราอัปเกรดนะผมเพื่อเพิ่มมูลค่าของ brainrot นั่นเองนะทุกคนเนี่ยพอเรากดอัปเกรดไปปุ๊บมูลค่าของ brainrot มันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมแบบนี้นะเราก็สามารถกดติ๊ก upgrade all ไปได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเมนูหลักๆเนี่ยนะผมคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนท่านผู้ชมก็สามารถไปฟาร์มเงินอะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ไปหา brainrot ตัวดีๆนะครับผมมาไว้ฐานเราได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการ rebirth เนี่ยนะครับผมเราต้องกด rebirth เองนั่นเองนะทุกคนนี่วิธีการ rebirth ก็คือเราก็ดูนะครับผมว่ามันให้ทำอะไรนะอย่างเช่นอันนี้นะฮะก็คือเราต้องมี speed หรือความไวในการวิ่งของเราเนี่ยถึง 160 นะในตอนนี้ผม 148 นะเราก็มาซื้อ speed นะครับผมให้ถึงตามที่มันบอกนะหลังจากนั้นเราก็กด rebirth ไปได้เลยนะครับยิ่งเรา rebirth เยอะนะครับผมมันก็จะคูณเงินเยอะนั่นเองนะครับผมทำให้เราได้เงินเยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็เงินเนี่ยนะฮะก็สามารถมาอัปเกรด base ได้นะครับผมนี่นะครับผมอัปเกรด base ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมรู้สึกว่า map มันเพิ่งมาไม่นานนี้นะทุกคนเลยมีอะไรให้ทำแบบไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับผมท่านผู้ชมก็ลองมาเล่นกันดูนะครับสำหรับสคริปต์ในวันนี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าดีจริงๆนะครับผมโอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวไปก่อนนะก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ เดี๋ยวขอเอาตัว Secret ก่อนจบคลิปแล้วกันทุกคนก็กดไปนะครับหลังจากนั้นเราก็มาเลือกตัว Secret ได้เลยนะครับผมหาตัวที่มันให้เงินเยอะที่สุดนะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันกด E ไปนะครับแล้วก็กด go to base นะครับผมจากนั้นเราก็นำ brainrot ของเรานะครับมาวางใน base ได้เลยนะครับ นี่จบเลยนะทุกคนง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ